ครับ
ถ้าองค์นี้หมื่นแปดได้ไหม
โอ้หมื่นแปด
อืม
หมื่นแปดไม่ได้เลยอะครับผม
ได้เท่าไหร่อะคะแต่พระก็ล้างจริงๆนะ ผิวมันเงาเลยอะ
อ่าผมผมพูดออกได้เลยนะ
ได้ค่ะได้เลย
<laughs> ผมขอ สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อย
จ้า
โอเค อ่ะโอเคค่ะสองหมื่นห้าร้อยนะ
ครับ ครับผม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หนึ่งหมื่นค่ะ
ครับ
ถามจริงนะแล้วไปได้มายังไงคะเนี่ย
ก็ได้คนแถวบ้านนะครับผม
อ่า
ไปผมเป็นช่างไฟด้วยผม ไปทำไฟแล้ว
อ่ะอันนี้ค่ะอีกหมื่น อ๋อไปทำไฟ
แล้วเงิน ใช่แล้วเงินแกไม่พอในการทำบ้านไง
ค่ะ
ผมก็
ค่ะ
พอดีเห็นที่แกห้อยอยู่ในคอก็เลยคุยกับแกอะไรแกอย่างเงี้ย
โอ้ย
ก็เลยเช่าแกมา ก็
สบายเลย
เพราะ ผมเช่ามาผมพูดตรงผมทุนผมมาสองหมื่นอ่ะ
เนี่ยเหรอคะ
ใช่
จริงเหรอ
ผมเช่าเขาสองหมื่นเลยนะครับเพราะว่าเรารู้ว่า
สองหมื่นเลย
มันแบบยังไงอ่ะเขาเดือดร้อนเขาคือเขาจะทำบ้านอ่ะแล้วผมคิดว่าผมก็พอไปได้
โอ้โห
อยู่ที่ว่าเอาไม่ค่อยเยอะแต่ว่าผมไปได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็โอเคอะครับผม
สุดยอดเลยอ่ะ
ก็เลย
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ